สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาแชร์เรื่องราวการเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งใหญ่ใน 30 วันที่เปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาล เมื่อก่อนเราเป็นคนที่ขี้เกียจมากๆ ไม่ดูแลตัวเอง เอาแต่ทำงาน ชีวิตวนลูปสุดๆ จนวันหนึ่งรู้สึกว่าไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยน จุดเริ่มต้นคือการตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่ทำได้จริงในแต่ละวัน ไม่ใช่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่จนท้อแท้ไปก่อน เริ่มจากตื่นเช้าขึ้น 15 นาที เพื่อมานั่งสมาธิแค่นี้เอง เทคนิคแรกคือ Mindful Morning การเริ่มต้นวันด้วยความสงบ อย่างการนั่งสมาธิ เขียนบันทึก หรือแค่จิบกาแฟเงียบๆ มันช่วยให้เราโฟกัส และมีสติมากขึ้นตลอดวันจริง ๆ นะ ต่อมาคือ Power Hour หาเวลา 1 ชั่วโมงต่อวันทำในสิ่งที่เราอยากพัฒนาตัวเอง เช่น เรียนภาษา อ่านหนังสือ หรือออกกำลังกาย เราเลือกออกกำลังกายเบาๆ อย่างโยคะ ช่วยให้ร่างกายสดชื่น และสมองปลอดโปร่ง เทคนิคที่ 3 Digital Detox ลดการใช้โซเชียลมีเดีย ลองกำหนดเวลาที่ไม่แตะโทรศัพท์เลย อาจจะเป็นช่วงก่อนนอนหรือช่วงทานอาหารเย็น แรก ๆ อาจจะยากหน่อย แต่พอทำได้แล้วจะรู้สึกเลยว่ามีเวลาเหลือเยอะมาก แล้วก็มาถึง gratitude journal เขียนสิ่งที่ขอบคุณในแต่ละวัน อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ก็ได้ เช่น ขอบคุณที่วันนี้อากาศดี ขอบคุณที่มีเพื่อนดีๆ แค่นี้ก็ทำให้เรามองโลกในแง่บวกมากขึ้นเยอะเลย สุดท้ายคือ hydration habit ดื่มน้ำให้เพียงพอในแต่ละวัน ง่ายๆ เลยคือ พกขวดน้ำติดตัวตลอดเวลา ร่างกายเราต้องการน้ำเยอะมาก การดื่มน้ำเพียงพอช่วยให้ผิวดีขึ้น ระบบเผาผลาญดีขึ้น และสมองก็ทำงานได้ดีขึ้นด้วย ตลอด 30 วัน เราทำตาม 5 เทคนิคนี้อย่างสม่ำเสมอ ผลลัพธ์ที่ได้คือเกินคาดมาก เรากลายเป็นคนที่มีพลังมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น และรักตัวเองมากขึ้น ที่สำคัญคือ อย่ากดดันตัวเอง ถ้าวันไหนทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เริ่มใหม่ได้เสมอ การเปลี่ยนแปลงตัวเองต้องใช้เวลาและความอดทน ขอให้ทุกคนลองนำเทคนิคเหล่านี้ไปปรับใช้ดูนะคะ รับรองว่าชีวิตจะดีขึ้นแน่นอน